สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bell Likes Review Channel นะคะ พูดไม่ถนัดเลยอะ ตอนนี้ใส่ retainer อยู่นะ จริงๆก็ที่ผ่านมาเนี่ยเบลก็ดัดฟัน Invisalign นะ แต่ว่าเนื่องจากมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย แล้วเบลต้องดัดต่อเซตที่สอง ระหว่างเนี่ยเราก็ต้องใส่ retainer แล้วก็ทำ retainer ใสมา รู้สึก พูดไม่ถนัด มันไม่เหมือนกับตอน Invisalign ที่เบลใส่แล้วก็ยังอัดวิดีโอกับเพื่อนๆได้นะ ยังไงเดี๋ยวไปถอดก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดคลิปกันใหม่นะคะ โอเค อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาเปิดคลิปกันใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bell Likes Review Channel นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาแกะกล่องนะ เฉลยเลย Airpod Pro รุ่นที่สองนะคะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าคือรอมานานมากๆเลยนะคะ จน Apple เนี่ยกว่าจะออกรุ่นใหม่ออกมาของเจ้า Airpod Pro คือบอกก่อนเลยว่าเบลอะใช้รุ่นแรกอยู่ แต่แต่ทำมันพังค่ะ พังนี่คือ ทำแบบไอ้กล่องอะหักครึ่ง <laughs> พอเคสมันหักปุ๊บเนี่ยก็ อืม ก็คือไอตัวระหว่างเล่าไปแกะไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสั่งซื้อออนไลน์มาจาก Apple Store ที่นี่นะคะ ก็เพิ่งได้รับมาวันนี้วันอังคารนะคะ อังคารที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ ก็เพิ่งได้รับมานะคะ อังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ สั่งมาเมื่อวันอาทิตย์นะ แล้วก็ได้ของวันอังคาร ซึ่งที่ดูไบเนี่ยเขาขายพร้อมกันทั่วประเทศผ่านทางออนไลน์เนี่ย พร้อมจัดส่งวันอังคารนะคะ ก็แบทช์แรกนะคะที่ได้มา อ่ะ เอาละก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบลเคยใช้มาก่อนนะคะ แต่ว่าทำพังไปเมื่อตอนกลางปี พอทีนี้ปุ๊บเราก็เฮ้ย Airpod Pro เนี่ยมันแพงเหมือนกันเนาะ จะซื้อเลยเนี่ยก็ที่ไทยก็เห็นโปรโมชั่นมันก็ลงมาอยู่ประมาณ อ่ะ เจ็ดพัน กว่าบาท แกะไม่ออก อ่ะ อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ทีนี้เนี่ยก็ตามข่าวมาอยู่แล้วนะคะ เบลก็เลยรู้ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยมันก็จะออกตัวรุ่นที่สองนะคะ ก็มีข่าวลือว่ามันจะออกเจนสองออกมา ก็เลยรอนะคะ เลยเป็นอะไรที่ทำให้เบลรู้สึกว่ารอมานานมากหลายเดือนเลยนะคะ แล้วก็ต้อง แล้วไอ้ระหว่างที่รอนั้นเนี่ย เราก็อยู่กับการใช้หูฟังแบบสายนะคะ แบบมีสาย แต่ถ้าเบลจะใช้กับ iPad เนี่ย ซึ่ง iPad มันไม่มีสายให้ใช้ใช่ไหมคะ เบลก็คือใช้เป็นหูฟังจากจีนธรรมดาทั่วๆไป อันหนึ่งสองสามร้อยบาทเนี่ยแหละ ก็ ก็คือแบบ อืม ทนใช้มานานมากนะคะ เอาละ แกะกล่องออกมาตะกี้แกะผิดนะ จริงๆ ถ้าตัดตรงนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย แกะได้ตั้งนานแล้วเนาะ อืม นี่นะคะ อุ๊ย อุ๊ย ตก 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 อ่ะ packaging ก็มาแค่นี้นะคะ มี wrap ใส wrap มาด้วยแหละ อ่ะ กล่องไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป แน่นอนนะคะ Apple เองเนี่ยเขาก็เลิกใช้ไอ้พลาสติกไปตั้งนานแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องธรรมดา แกะไม่ออกนะ ไม่ออกจนกว่าเราจะดึงแถบคาดตรงนี้ของเขาออกนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นนูนๆนะคะ จับแล้วก็นูนนะคะ รูปนูนออกมา ด้านหลังไม่นูนนะคะ ด้านหลังแบบไม่มีความนูนเลย มีแค่แถบ อืม มีแค่แถบสติกเกอร์ตรงนี้ให้เราดึง สอง จุดนะ แกะเลยนะคะ Airpod Pro ฟึบ อืม ฮ่า ฟึบ ตื่นเต้น จริงๆ เราก็ดูรีวิวมาเยอะแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูแกะกล่องออกมา มีหนังสือ Care Book นะคะ แล้วก็ โอ้ ตัว AirPods นะ ได้ออกมาแล้วนะคะ ของเบลก็ทำ Customize ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีลายตรงนี้ด้วยนิดนึงนะคะ ของเบลก็เลือกเป็นพวกเอาลายนักสัตว์นะคะ มา มาวางอยู่บนเคสนะ เอาจริงๆภายนอกเนี่ย มันไม่ได้ต่างอะไรกับไอตัวรุ่นแรกเยอะนะ ดูข้างในนะก็มีสายชาร์จ ฝั่งหนึ่งเป็น Lightning แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็น Type C ก็สายเดียวกันกับพวก iPhone นะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมี earbud นะคะ มาให้เราเปลี่ยนไซส์ได้นะคะ มีไซส์ เอ็กซ์ เอส S แล้วก็ L นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ config กันนะว่า อันเนี้ยข้างในมันจะมาอยู่แล้วที่มันเป็นไซส์ไซส์ M มาตรฐานนะ พอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะมีโปรแกรมใน iPhone นะคะ ที่เขาจะเช็คว่าขนาดมันพอดีไหม ถ้าไม่พอดีเนี่ย เราก็จะ adjust ปรับไซส์ให้มันพอดีนะ หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ แกะพลาสติกออก อืม อันนี้เราเป็นรีวิวแบบที่ผู้ใช้งานละกัน เบลก็ไม่ได้แบบว่าจะลงรายละเอียดลึกอะไรมากมาย ต้องบอกกันเลยของเบลที่ซื้อเนี่ย เพราะว่า Product ที่เบลใช้อยู่เนี่ย ก็ค่อนข้างเป็น Apple เยอะนะคะ มือถือที่ทำงาน มือถือส่วนตัวเอ่ย iPad เอ่ยนะคะ MacBook เอ่ยเนี่ย ก็เรียกว่ามันเป็น Ecosystem ของเขา ข้อดีมากๆที่ชอบเกี่ยวกับ Airpod Pro นะ ที่เคยใช้มาตัวก่อนก็คือเวลาเบลซิงก์กันระหว่างเครื่องมือถือเครื่องที่หนึ่งไปเครื่องที่สองนะคะ ไป iPad เนี่ย มัน มันเปลี่ยนง่ายมากนะคะ มันเปลี่ยนเร็วมากๆ คือเบลฟัง ฟังเพลงอยู่กับ iPad นะคะ นั่งทำงานฟังเพลงอยู่กับ iPad เสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกสาวร้องใช่ไหมพอลูกสาวร้องปุ๊บเนี่ย หูฟังเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน ในหูเบลแต่ iPad อะเบลก็ก็จะถือไปไม่ได้ถูกไหมแต่สิ่งที่เบลยังถือติดมือไปด้วยแล้วก็ไปดูลูกสาวที่ร้องอยู่เนี่ยก็คือมือถืออ่ะทีเนี้ยมันก็ทำการแบบสวิชทันทีมาต่อกับมือถือนะทำให้เบลก็อาจจะอ่ะฟัง audio books อะไรต่อจากมือถือได้นะคะโดยที่อ่ะเราก็ยังอยู่เล่นกับลูกสาวได้ก็คือเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากและ และหูฟังชนิดอื่นอ่ะมันทำสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้ อันเนี้ยคือจุดเดียวเลยที่ทำให้เบลเนี่ยใช้ใช้ AirPods Pro เพราะว่าถามว่าเบลอะซีเรียสเรื่องการฟังเสียง Quality เพลงต้องดีเลิศขนาดนั้นไหมเนี่ย คือเราไม่ได้ไม่ได้หูเทพขนาดนั้นเนาะ คือถ้ามันเสียงดีอะเราก็ enjoy นะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือเน้นความสะดวกสบายนะคะในการใช้งาน เวลาเราเปลี่ยนจากเครื่องนึงไปอีกเครื่องนึงอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันเปลี่ยนได้อย่าง seamless จริงๆ ทุกคน โฆษณาจุดนี้มาเยอะ ทีนี้มาดูภายภายนอกกันนะคะ ก็เคสพอเป็นรุ่นที่สองเนี่ย ข้อหนึ่งก็คือมันมีสายเออมันมีรูมาให้นะคะ เพื่อที่เราจะได้คล้องสายอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสายคล้องก็อาจจะถูกใจนะ แต่เบลไม่คงไม่ได้ใช้หรอก อีกอันนึงที่รู้สึกว่าดีเป็นประโยชน์ก็คือมันมีลำโพง อีกข้อเสียหนึ่งเนี่ยที่เบลเจอมาตอนใช้รุ่นเก่านะคะ ก็คือบางทีเนี่ยเราใช้ใช้ไปแล้วเราไม่รู้ว่าไปวางอยู่ตรงไหน แล้วมันเป็นความหวั่นวิตกในใจว่าเราสามารถทำมันหายได้ตลอดเวลา คือสามารถทำ e-case เนี่ยหายได้เพราะเราชอบวางทิ้งไว้แล้วก็ AirPods อยู่ในหูนะคะ การที่มันมีฟังก์ชันที่มันสามารถร้องออกมาด้วยตัวของมันเองได้เนี่ยคือแบบ the best ทุกคนเบลคิดว่าแบบหนึ่งมันทำให้เบลใช้งานได้ง่ายขึ้นสองมันทำให้เบลไม่วิตกกังวลในเรื่องที่จะกลัวว่ามันหายนะ แค่นี้ก็ตอบโจทย์เบลในการที่จะซื้อเป็นรุ่น Airpod Pro สอง แล้วค่ะ ส่วนเรื่องอื่นๆยิบย่อยเนี่ยประโยชน์ของมันก็ยังมีอีกเยอะนะ ลูกเล่นจริงๆมันก็ทำอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นที่หนึ่งเยอะนะคะ เดี๋ยวจะลองพูดไปเรื่อยๆละกันเนาะ ถ้าคลิปยาวไปยังไงเดี๋ยวอาจจะตัดแยกนะคะว่าเออตัวเนี้ยทำอะไรยังไงได้บ้างนะอ่ะมาดูกันครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวขอเบลก็ลอง pairing ของเขาอ่ะ pairing ตัวนี้อุ้ยเปิดมามีเสียงด้วยอ่ะอึ้นก็เปิดปุ๊บนะคะ ตัวนี้เขาก็เด้งเตือนในเครื่อง iPhone ทันทีค่ะว่าซอฟต์แวร์อัปเดต อันนี้ก็ระหว่างรอมือถืออัปเดตก็จะได้เอามา pairing กัน อย่างหนึ่งเมื่อเราจะดูนะว่าแบตเตอรี่ของเคสเนี่ยมันอยู่ระดับไหนแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มด้านหลังนะคะ กดปุ๊บเนี่ยไฟมันจะ blink ขึ้นมา ถ้าไฟสีเขียวเนี่ยแปลว่าแบตอะยังเยอะอยู่นะคะ แล้วมันก็จะมีไฟสีส้ม แล้วมันก็จะมีไฟสีแดงนะคะ อย่างอันเนี้ยก็คือมาก็ไฟสีส้มนะ แปลว่าก็คงเหลือ ระดับหนึ่งยังพอได้ระดับหนึ่งนะ ถ้าสีแดงก็คือชาร์จด่วนนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวจะไปลองชาร์จดูกับชาร์จกับตัว MagSafe iPhone ได้นะคะ แล้วก็ที่เบลดูรีวิวมาเนี่ยสามารถชาร์จกับตัวที่ชาร์จแบตของ Apple Watch ได้ด้วยนะ เวลาแบบแปะเข้ามาอย่างนี้นะ ปึ๊บเนี่ย ถ้าถ้าเสียบปลั๊กอยู่ ถ้าเสียบปลั๊กอยู่ เคสมันร้องด้วยแหละ มันร้องเสียงแบบตึ้งนิดนึงออกมานะคะ ว่าแบบ อืม เนี่ยไฟกำลังเข้าอยู่นะคะ ตัวหูฟังข้างในนะคะ ก็ที่ต่างกับรุ่นก่อนนะ ก็คือเขาจะมีไอ้จุดดำๆเนี่ย สองจุดนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ ที่สามารถปรับเสียงได้นะคะ แล้วก็แบบปัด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 นะ เป็นการลดเสียงนะ หรือว่าเป็นการเพิ่มเสียงก็ปัดปัดเอานะคะ แล้วก็ แน่นอนเขาก็ที่เหลือยังเป็น gesture เหมือนเดิมนะคะ เช่นกด double tap นะคะ เพื่อแบบว่าหยุดนะคะ หรือว่า double tap เพื่อเล่นนะคะ แล้วก็ ยังมีปุ่มอื่นๆอีกอะซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมาทำรีวิวเบื้องลึกกันนะคะ ว่าใช้อะไรกันบ้างเนาะ ลองใส่ดู ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ย แค่ใส่แค่เนี้ย ก็รู้สึกว่า เราได้ยินเสียงของเราน้อยลงแล้วอะ นี่ขนาดว่า นี่ขนาดว่าเบลยังไม่ได้ pairing กับมือถือเลยนะ แสดงว่ามันต้อง มี การตัด noise ของมันอะภายในตัวเลยอะ เฮ้ย เออ ประหลาดใจ อ๋อ คือ เอ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย รู้สึก รู้สึกแปลก รู้สึก เอาใหม่ ฮัลโหล เออ อันเนี้ยก็เป็นเสียงของเราธรรมดา แต่พอใส่ ใส่เข้ามาหนึ่งอัน รู้สึกว่าเบลพูดไปแล้วมันได้ยินเสียงตัวเองกลับมาด้วยนิดนึง เออ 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 มันเป็นระบบแบบ noise cancelling ของเขา แล้วก็ เออ แล้วก็พอใส่อย่างนี้นะคะ แค่ใส่เฉยๆนะ มันตัดเสียงไปเลยจริงๆอะ ตอนแรกเบลยังได้ยินเสียงแอร์อยู่เลย เอาใหม่ เออ ทุกคนมันตัดเสียงจริงๆ แม้ยังไม่ต้องแบบต่อกับ กับมือถืออะไรเลยนะคะ มันน่าจะดีมากๆตอนที่เรา เราขึ้นเครื่องบินนะคะ แล้วก็ไปใส่เนี่ย เออ เนี่ย เพราะไม่งั้นมันจะยังได้ยินเสียงแอร์ในห้อง โอ้ ใส่สองข้างตอนนี้คือ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ สภาพแวดล้อมในห้อง คือเสียงแอร์จริงๆมันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ แต่นี่คือโดนตัดไปหมดเลยอะ เอ้ย amazing amazing เออ ถึงว่าเขาเขาเคลมนะคะว่าไอ้รุ่น Airpod Pro สอง เนี่ยมันทำ noise มันทำ noise cancelling เนี่ยได้ดีกว่ารุ่นแรกถึง สอง เท่านะคะ ใส่แล้วสบายไหมก็สบายอยู่แล้วนะคะ ตัวเอ่อ AirPods นะ มันก็ไม่ได้รู้สึกไม่ถนัดอะไรแต่ก็อาจจะพอใช้มาก่อนแล้ว เดี๋ยวขอเดี๋ยวระหว่างรอ iPhone Connect ก็เพิ่งนึกได้ทำไมไม่เอา iPad มาใช้ เดี๋ยวไปเอา iPad มาก่อน เอ้ย ทุกคนเปิดฝาปุ๊บ มันต่อเลยอะไม่ต้องกดต่ออะไรเลยอะต่ออยู่แล้วอะดีมาก ดีมากๆนะคะ เป็นอะไรที่ชอบมาก ก็ตอนนี้อยู่กับในตัว iPad นะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเบล config อะไรกับทางนี้ได้บ้างเนาะ ระหว่างรอ iPhone มันต่ออยู่ ตอนนี้นะคะทุกคนเบลมาที่ accessibility นะคะแล้ว audio and visual นะคะ แล้วก็ไปที่ background sound แล้วก็เปิดมันขึ้นมานะ นี่ตอนนี้ก็ได้ยินเป็นแบบว่าเสียงฝนนะคะ เสียงฝน คือตัว background sound เนี่ยคือเผื่อเพื่อนๆคนไหนคือชอบฟังเสียงฝนตกเนาะเดี๋ยวดูแบบเสียงข้างนอก เพื่ออาจจะแบบว่าเพื่อความสุนทรียภาพอะไรบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเปิดเพื่อแบบว่าฟังแล้วก็นอนนะคะ ก็จริงๆ อันนี้ก็เหมือนเป็น hidden feature อย่างหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถใช้ได้กับเจ้า AirPods นะคะเนาะเวลาไม่ฟังเนี่ยเราก็ปัดลงมานะ แล้วก็กดปิดตรงนี้เอา background ออกได้นะ อาจจะลด background หน่อยก็ได้ กดปิด background นะคะวิธีการใช้งานนะ ก็แท็บเดียว มันก็จะเล่นเพลงนะคะหนึ่งแท็บมันก็จะหยุดนะคะสองครั้งนะคะ มันจะเลื่อนไปข้างหน้าเพลงข้างหน้านะคะ แล้วก็หนึ่งสองสามสามทีเนี่ย มันจะกลับมาตรงตอนแรกนะคะของเพลง ฟังไปพูดไปเนี่ยยากจัง แล้วก็หนึ่งสองสามสี่สี่ทีมันจะกลับไปเล่นเดิมนะ อันนี้เป็นรีวิวเล็กๆ น้อยๆนะคะของ AirPods Pro สอง เนาะ ยังไงถ้าใครคิดอยู่ตัดสินใจอยู่เนาะ ถ้าไม่เคยใช้มาก่อนเลยเนี่ย เบลว่าก็ไม่เสียหายนะ ที่จะไปลองใช้งานของเขาดูนะ โดยเฉพาะถ้าคุณมี Apple Product เยอะๆ อยู่แล้วเนี่ย ก็คุ้มค่านะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้ Apple Product เองอยู่แล้วเนี่ย เบลก็ว่าไม่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ส่วนราคาที่เบลได้มาเนี่ย ของดูไบมันก็ เก้าพัน กว่าบาทนะคะเออจำเป๊ะๆไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวต้อง <laughs> ลงไปเอาของนะคะ พอดีว่ามีคนเอาของมาส่งนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย